สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกคน วันนี้นะครับกวีก็จะมานะครับมาคุย นำเสนอนะครับนี่ อันนี้เป็นที่สำหรับล็อกรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ล็อกตรงบริเวณ แผ่นดิสนะครับ เวลาเราขับมอเตอร์ไซค์นะครับไปตลาดไปสวนสาธารณะไป ทำธุระที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ บางทีเรามองข้าม ความปลอดภัยนะครับเราไปจอดโดยที่ไม่ล็อก ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกนะครับแต่ก็ บางทีมันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เพื่อความ ปลอดภัย และไม่ประมาทนะครับ บางทีมันยังไม่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับรถ ถูกขโมยเยอะนะครับมี ให้เห็นบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น เราใช้ไอ้ตัวนี้ป้องกันนะครับ ถึงแม้จะป้องกันได้ไม่มากนะครับก็ มันก็ช่วยเราเซฟ ได้ระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวนี้กวีใช้มาได้ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับทนมากเลยนะครับ มันจะมีเสียงสัญญาณด้วยแต่กวี ตัดเสียงสัญญาณออกไปนะครับเอาไว้สำหรับ ล็อกอย่างเดียว ก็ได้นะครับ จะมีประโยชน์ มากเลยนะครับสำหรับกวีนะครับ เพื่อนๆ ที่ น่าจะมีแทบทุกคนนะครับที่ใช้มอเตอร์ไซค์อยู่ นะครับก็ ลองนำตัวนี้นะครับไปใช้ดู นะครับ มัน จะมีประโยชน์สำหรับ เรา นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชม คลิปนี้ของกวีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามช่องของกวีด้วยนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข นะครับในการดำเนินชีวิต นะครับ ก็ อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มีประโยชน์ นะครับ ไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับที่เข้ามา ชมในคลิป นะครับคลิปนี้ของกวี ขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ